เราจะเข้าใจธรรมชาติของชีวิตได้อย่างไร ธรรมชาติของคนเรามันต่างกัน ธรรมชาติคนเราต่างกันจริงๆ ธรรมชาติของผมอาจจะคือเห็นเกิดดับเป็นธรรมดา ผมเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นอีกสิ่งหนึ่งก็ต้องดับไปเนี่ยถ้าถึงเกิดดับเกิดดับเกิดดับเป็นธรรมดา อันนี้คือธรรมชาติของผม ผมก็จะมองทุกอย่างผ่านเลนส์ที่บอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา แต่คนบางคนธรรมชาติเขาคือการมีมากๆนั่นคือธรรมชาติของเขา เขาเกิดมาเขาก็อยากจะมีมีรถคันที่หนึ่งเขาก็อยากจะมีคันที่สองมีคันที่สองเขาอยากมีคันที่สามเขามีความสำเร็จระดับหนึ่งแป๊บหนึ่งเขาก็อยากจะมีความสำเร็จสูงขึ้นสูงขึ้นบางคนมีธรรมชาติที่ถูกหล่อเลี้ยงด้วยการยอมรับ ถ้าเกิดเราจะเข้าใจธรรมชาติของชีวิตได้จริง ๆ เป็นอย่างไรเนี่ยจริง ๆ ผมอยากจะให้มองธรรมชาติอย่างเป็นกลางๆเป็นธรรมชาติที่บางวันก็สวย บางวันก็ไม่สวย บางวันก็หนาว บางวันก็ร้อน บางวันฝนตก เพราะเนี่ยจริง ๆ ธรรมชาติก็คือการที่เราเห็นความเป็นไป ไม่ใช่ความพอดี ฝนตกมากไป